สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านวันนี้พาชมครับปลาคาร์ฟครับ โอ้โหหัวให้สลอนหมดเลยครับแทบจะปลากินปลาเลยครับ เยอะมากๆโอ้โหสวยงามจริงๆครับ ที่นี่กาญจนบุรีนะครับ ที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์นะครับเป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งครับ เราเอ่ยชื่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นโฆษณาให้แก่สถานที่ไป ชมความสวยงามนะครับ ขอบคุณภาพสวยๆจากเพื่อนด้วยครับ เห็นแล้วตะลึงอึ้งไปเลยครับปลาเยอะมากๆแทบจะปลากินปลาเลยครับหัวนี่ให้แซะแซะไปหมดเลยครับ ภาษาอีสานก็จะบอกว่าสลอนหัวปลาเยอะแยะไปหมดเลยดูแล้วสวยงามสดชื่นมากๆผ่อนคลายคลายผ่อน ไม่รู้จะบอกยังไงเลยครับแต่รู้ว่า โอ้โหสุดๆไปเลยครับ เห็นแล้วอึ้งทึ่งไปเลยครับ เขาเข้าใจจัดเขาเข้าใจทำ ด้านล่างนี้เป็นเป็นสำหรับ ที่ห้อยขาทานอาหารกินอาหารกันนะครับ ด้านล่างเลี้ยงปลาคาร์ฟครับ อาหารที่มาที่พักนี้ จองหัวละ สองพันแปดร้อย ครับ ต่อที่พักหนึ่งคืนนะครับอาหารเป็นบุฟเฟ่สามมื้อครับ โอ้โห เขาเข้าใจหาวิธีดึงดูดลูกค้าดึงดูดนักท่องเที่ยว รีสอร์ทที่นี่ ทุกเดือนไม่มีห้องไหนว่างเลยครับ สวยมากๆเลยแล้วยังมีเครื่องเล่น ที่เล่นน้ำมีเจ็ตสกีมีทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ครับวิวธรรมชาตินี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับบรรยากาศอย่างนี้เก็บมาฝาก ทุกคนครับ นี่คือเรือนแพเรือนน้ำสวยมากๆเมื่อแสง กระทบกับน้ำ เป็นเขื่อนอ่างเก็บน้ำจืดนะครับขนาดใหญ่ครับ ของเมืองกาญจนบุรีนะครับนี่คือสถานที่รีสอร์ทครับ สรุปว่ามาพักผ่อนมากินบรรยากาศมาชมทิวทัศน์มาดู สิ่งต่างๆความสวยงาม สูดออกซิเจนให้เต็มปอดพักผ่อนพักสายตาพักสมองครับ ใครไม่ได้ไปชมคลิปนะครับทุกคน สวยงามมากๆขอบคุณเพื่อนมากนะครับที่ทำคลิปมาส่ง มาให้ ดูเถอะครับสถานที่จัด ที่นี่มีรีสอร์ทหลายแห่งมากๆเลยนะครับตลอดแนว ของเมืองกาญจนบุรีเลยครับ เห็นไหมครับเครื่องเล่นเป็นโป๊ะทุกอย่างอยู่ในน้ำหมดเลยครับ โดยเฉพาะเขามีแพ แพลากแพเขาเรียกอะไรแพแช่ขาแพเปียกอะนั่งนั่งแพเปียกได้อีกนะครับ แล้วก็มีเรือลาก ออกไปสู่ด้านกลาง กลางเขื่อนครับ เล่นน้ำกันสนุกสนานเปิดเพลงบรรเลงกันโอ้โหอย่าบอกใครเลยครับที่นี่ กาญจนบุรีครับใครว่างลองดูนะครับ การจะมาเที่ยวที่นี่ได้ต้องจองกันเป็นเดือนๆนะครับ เพราะเต็มหมดเลยครับ ไม่มีวันไหนว่างเลยครับที่พัก นี่คือเรือที่เขาลากแพเปียกแพ ที่ลากคนแช่น้ำเล่นน้ำออกไปครับกลับเข้ามาครับ สนุกสนานมากแต่ให้ฟังเสียงเพลงเสียงดนตรีเข้าไม่ได้ครับ เพราะคลิปเราจะไม่ผ่านครับต้องขอโทษทุกคนด้วย เดี๋ยวฟังเสียงพิณกันไปกันแล้วกันนะครับทุกคน เห็นไหมครับ นี่คือคนที่มาเที่ยวที่มาพักรีสอร์ทครับ แล้วไม่ใช่มีแพเดียวอะ ห้าหกแพเลยนะครับก็ทยอยลากกลับเข้าฝั่ง เพราะว่าไปไปเล่นกันกลางแม่น้ำมาแล้วครับเหนื่อย นั่งกันเปียกน้ำไปด้วยกันล่ะครับ เขามีคนดูแลนะครับไม่ต้องกลัวจมน้ำ มีหน่วยรักษาความปลอดภัยอีกต่างหากมีเจ็ตสกีขับตามขับดู ใครมีโอกาสมีเวลาว่างลองนะครับ ลอง search ดูหาที่เที่ยวแล้วจะรู้ครับ ความสนุกสนาน ถือว่าเป็นการผ่อนคลายในวันหยุดที่ผ่านมานะครับ สวยมากๆชอบบรรยากาศเช้าๆหมอกเต็มเลยจากน้ำขึ้น เป็นควันเป็นกระไอสวยมากๆครับ ช่วงเช้า นี่คือบรรยากาศช่วงเย็นนะครับนี่คือเขาจอดให้เล่นนะครับ ใครจะลงเล่นน้ำใครจะนั่งแช่ขาอยู่บนแพได้หมดครับขอบคุณทุกท่านที่แวะมานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับคลิปยังไม่จบครับ